ใครกำลังหารถ BMW Series เจ็ด พร้อมใช้เครื่องดีเซลตัวใหม่ สภาพนางฟ้าต้องคันนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน BMW Series เจ็ด เจ็ดสามศูนย์ LD ตัว LCI ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้น ขับโคตรดีนะครับ ตอนนี้ราคาตกมาก ราคาจับต้องได้เมื่อก่อนขายล้านกว่าบาท ตอนนี้ครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับว่าตัวรถน่าสนใจขนาดไหนครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ เป็นรถที่ขายดีในช่องผมมาก เป็นรถในฝันของพี่ๆหลายๆท่าน ผมบอกงี้นะ ตอนนี้ใครอยากได้ BMW Series เจ็ด ที่ซ่อมง่ายนะครับ ประหยัด ผมบอกเลยว่าตอนนี้ f ศูนย์สอง เป็นรถที่น่าสนใจมาก น่าสนใจในมุมไหนรู้ไหมครับ ตอนนี้ราคามันโคตรตกนะครับ คุณคิดดูรถนะ มือหนึ่งออกมา เจ็ด ล้าน บางตัว แปด ล้านกว่านะครับ ตอนนี้รถแค่ประมาณไม่เกิน สิบสอง ปี เหลือแค่ล้านเดียวครับ คุณคิดดูตกไปเนี่ยเหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือไม่ถึง สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งคุ้มมากๆ ตอนนี้ f ศูนย์สอง เป็นรถที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ คือราคาอะไหล่มันไม่ได้แพงมากแล้วครับ ผมต้องยอมรับว่าเมื่อ ห้า ปีที่แล้วมันแพงไหมแพง แต่ตอนนี้อะไหล่นะครับ มีตัวเทียบ แล้วก็อะไหล่ ราคาอะไหล่หลายๆอย่างตก คือราคาลงเยอะมากนะครับ ตอนนี้ผมมีให้เลือกสองคันเลย มีแต่งแล้วนะครับกับยังไม่ได้แต่งอยากได้คันไหนบอกได้เลยนะครับ อย่างคันนี้นะ ถ้าเราอยากเล่น BMW Series เจ็ด นะครับ ที่เป็นเครื่องดีเซลมีงบหน่อย ประมาณล้านหนึ่งผมแนะนำเล่นเลือกตัว LCI ไปเลยนะครับ ตัว LCI ข้อดีของมันคือ ออปชันมันเยอะกว่า ตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง สามพัน Twin Power Turbo ให้แรงม้า สองร้อย กว่าแรงม้านะ คู่เกียร์มัด แปด สปีด ซึ่งมันเป็นเครื่อง Twin Power Turbo ที่เป็นเกียร์ตัวใหม่เรียบร้อยแล้ว ข้อดีของมันคือมันประหยัดน้ำมันที่ใช้ได้จริงๆนะครับ ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร เป็นไปได้ ขับยาวๆนี่มีมากกว่านี้นะครับ โรงงานเคลมไว้เยอะกว่านี้นะ อันนี้เอาใช้งานจริงๆ แต่อุปกรณ์ในความสะดวกมันมีครบหมดนะครับ ตัว LCI ตัวนี้นะ มันจะมีตั้งแต่ประมาณปี สิบสาม นะครับ ถึงประมาณปี สองพันสิบห้า จริงๆ ใครอยากได้ตัวไหนเรามีหมดนะครับ เบนซินดีเซล เครื่องเทอร์โบ เรามีสภาพพร้อมใช้ให้เลย คันนี้นะครับ เป็นรถปี สิบสี่ ซึ่งเข้าศูนย์ตลอดไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้น มีประวัติเข้าศูนย์ เพิ่งเข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองนะครับ เป็นของตระกูลดัง สภาพดีมากนะครับ จริงๆเรามีไมล์น้อย สองคัน อยากได้สภาพแบบไหนบอกได้ โดยเฉพาะคันนี้ ตัวท็อปนะครับ ออปชันที่มีมากกว่าตัวมากกว่าตัวปกติเลยนะ ที่เปลี่ยนไปคือเครื่องเกียร์ครับ ขับดีกว่า สอง ก็คือไฟหน้าไฟท้าย ไฟหน้าตัวนี้เป็น Adaptive นะครับ ซึ่ง Adaptive เนี่ยหล่อกว่านะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายโคมดำกันชนหน้าหลังเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นเครื่องเสียง Harman Kardon ซึ่งเป็น Logic เซเว่น อยู่แล้ว เครื่องเสียงตัวท็อปสุดดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเครื่องเสียงตัวนี้นะครับ มีทั้งฮาร์ดดิสก์บลูทูธได้เล่น ซี ดี ได้นะครับ มีฮาร์ดดิสก์ในตัวเลยนะครับ ออปชันไม่หมด ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะ คือตัวหน้าจอนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง ห้า โหมดนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับจอ แอล อี ดี นะครับ ใหม่เรียบร้อยหมดแล้ว ถ้ามีงบเล่นตัว แอล ซี ไอ ไปเลย แต่งบไม่ถึงก่อน แอล ซี ไอ ตัวดีเซลก็น่าใช้ ผมมีคันหนึ่งกำลังกำลังเก็บงานเพิ่งเสร็จนะครับ ใครใช้รุ่นนี้นะ มันเป็นรถในฝันพี่ๆหลายๆท่าน ซึ่งตอนนี้พี่ซื้อนะครับ เพราะผมบอกเลยว่ามือหนึ่งมันเจ็ดล้านกว่า ตอนนี้ราคามันจับต้องได้ คือมันเป็นรถที่ปลอดภัยมากครับ แล้วก็นั่งสบายมากๆ นั่งข้างขับก็ขับได้ นั่งข้างหลังก็นั่งได้นะครับ อุปกรณ์ความสะดวกมีหมดนะ มีเบาะเย็นเบาะอุ่นนะครับ ทุกตัว ครบหมดเลยทั้งสี่ท่านนะครับ ข้างหลังนะครับ เบาะเป็นเบาะแบบ comfort ซึ่งสบายมากๆนะครับ ครบทุกอย่างเลย อย่างที่ผมบอกนะ ตัวนี้เป็น BMW Series เจ็ด เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี ปี สองพันสิบสี่ ไมล์ เจ็ดหมื่น ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสี่ห้าหก สองสองสอง ครับ โทรเข้ามาที่เบอร์ตามนี้ได้เลยนะ ถนนโล่งๆ เราจะลองขับให้ดูนะ เราจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูจากจุดนิ่งเลยนะ นะครับ ล้อฟรีนะครับ โอ้ลอยแล้ว จริงๆเมื่อกี้ออกตัวนี่ล้อฟรีเลยนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่า จริงๆศูนย์ถึงร้อย ดีมากนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือ ผมว่ามันนุ่มมากเลย feeling การขับโคตรนุ่มเลยนะครับ มัน เขาเรียกอะไรดีอะ มันเป็น feeling ของ รถซีดานใหญ่ นะครับ ที่นั่งข้างหลังก็สบายมากนะ เมื่อกี้ผมเหยียบออกตัวนะ คุณรู้ไหมว่าจริงๆคือ torque เยอะมากนะครับ แต่ความรู้สึกคือข้างนั่งข้างในไม่รู้เรื่องเลย แต่พอคุณต้องการ ปรับโหมด comfort แบบนิ่มๆนะครับ โหนี่นิ่มมากเลย พอ comfort ปุ๊บ นิ่มแบบนิ่มสบายมากๆนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอก ตอนนี้นะ มือหนึ่งมันเจ็ดล้านกว่านะครับ ตอนนี้จับต้องได้มาก อีกอย่างที่ผมอยากแชร์นะ มีคนบอกว่าซื้อแล้วนะครับ กลัวซ่อมไม่ไหว ผมแชร์อย่างนี้ดีกว่า ตอนนี้นะครับ ราคาการซ่อมบำรุงมันถูกลง นะครับ ถูกลงความหมายคืออะไร เครื่องเกียร์นะครับ ซ่อมปกตินะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็ซ่อมใหญ่เนี่ย ทุกประมาณแสนสี่แสนห้าเนี่ย เช็คเรื่องโซ่ชุดโซ่ได้นะครับ ซึ่งเอาจริงถ้าซ่อมชุดโซ่จริงๆอ่ะ ผมว่าทั้งชุดเนี่ย ผมว่าประมาณ ห้าหกหมื่นบวกลบ ท่อต่างๆเนี่ย ก็ตามอาการเนาะท่อละ สองสาม พันแล้วแต่ว่าเกิดอาการที่ไหนนะครับโช้คคู่หนึ่งนะครับประมาณ สามหมื่น กว่าบาทไม่ถึง สี่หมื่น นี่คือเทียบ โอ อี เอ็ม เนาะของแท้ก็จะแพงกว่านี้นะครับประมาณเท่าแต่ถามผมว่าผมว่าเทียบเพียงพอนะครับที่เจอบ่อยๆเลยนะระบบไฟฟ้านะครับจริงๆรุ่นนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องซ่อมเยอะเท่าไหร่ที่ผมเจอบ่อยๆประตูดูดนะครับข้างละประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน นะครับต้องดูก่อนนะว่าอะไรเสียมันจะมีที่กรกับตัวดูดนะครับนะผมว่าไม่แพงแล้วนะครับอะไหล่จีนก็เยอะทนกว่าด้วยโช้คประตูดูดนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรส่วนใหญ่เป็นอุปกรณ์ที่ผมว่ามันซ่อมได้หมดแล้วนะครับเมื่อก่อนแพงกว่าไหมแพงกว่าไม่เถียงแต่ตอนนี้มันซ่อมได้ครบหมดแล้วนะครับก้อนฝาท้ายเดี๋ยวนี้โมดูลนะครับก็ประมาณ หกพัน กว่าบาทถึง เจ็ดพัน นะครับดูที่ว่าของแท้ของเทียบนะครับกรอนก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะโอ้เดี๋ยวนี้มันซ่อมได้หมดแล้วนะครับถ้าแลกกับความสบายในงบหนึ่งล้านที่เป็นเครื่องดีเซลผมบอกเลยว่าซื้อตอนนี้เนี่ยคุ้มสุดนะครับเพราะจริงๆคนซื้อรถไซส์นี้นะมือหนึ่งเขาขาดทุนให้เราเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าใช้อย่างเดียวคุ้มกว่าออปชั่นก็เยอะดูคลิปให้จบนะครับเพราะบอกเลยออปชั่นภายในโคตรเยอะเลยโดยเฉพาะสภาพคันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าตัวรถมีออปชั่นอะไรบ้างครับใครสนใจก็แอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลย
โอเคครับ มาดูสเปครายละเอียดของตัว BMW Series เจ็ด นะครับ ตัวนี้ เจ็ดสามศูนย์ LD ปี สิบสี่ นะครับ เป็นตัวสุดท้ายเลยนะ ของตัวการเปลี่ยนโฉมโฉมนี้เลยนะครับ รถตัวนี้อย่างที่บอกนะ มีเงินมีงบนะครับ ตัว แอล ซี ไอ นะครับดีออปชั่นครบและยังหล่ออยู่เลยนะครับ แล้วราคาจับต้องได้มากๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัว แอล ซี ไอ ตัวสุดท้ายออปชั่นครบนะ ครบไม่ครบดูอย่างแรกเลย ไฟ BMW จะเป็น BMW Adaptive นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟตัวท็อปสุดนะเอาง่ายๆตัวนี้เนี่ยถ้าดูเนี่ยจะมีเป็นเอ่อ Daylight นะครับ กันชนหน้านะ เป็นกันชนหน้าเดิมๆนะครับ ของโรงงานเลยนะครับ สภาพสวยนะ สีเดิมๆนะครับ รถสีเดิมนะ เป็นรถเป็นรถของตระกูลดังตระกูลหนึ่งนะครับเนี่ย Adaptive แอล อี ดี นะครับ สภาพโอเคสีขาวสวยงามนะ รถคันนี้มีประวัติเข้าศูนย์นะครับ คือไมล์มันไม่เยอะเนาะมันก็ซ่อมตามระยะที่มีนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน Twin Power Turbo นะครับ ให้แรงม้า สองร้อยสี่สิบ กว่าแรงม้า คู่เกียร์ แปด สปีด ตัวนี้ประหยัดกว่าตัวก่อน แอล ซี ไอ นะครับ แล้วที่สำคัญคือคันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่น ดูทุกอย่างใหม่มาก เนี่ยทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับ สภาพเดิมน็อตไม่มีถอดเลยนะข้างหน้า สภาพสวยเลยนะครับ หาสภาพแบบนี้ยาก ซื้อรถ ซื้อสภาพสวยๆ แล้วเครื่องยนต์แบบนี้ คุณดูเครื่องยนต์เนี่ย ไม่มีน้ำมันเลยนะครับ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วเลยนะครับ เป็นล้อขอบ สิบเก้า นะครับ จากโรงงานนะ ตัวยางปี ยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ ช่วงล่างเดิมๆนะ รถคันนี้เขามีประวัติเข้าศูนย์ ส่วนใหญ่เขาเปลี่ยนอุปกรณ์ทุกอย่างจากศูนย์หมดนะครับ สภาพสียังโอเคอยู่เลยนะ นะครับคิ้วยางนะครับเดิมๆอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจก บี เอ็ม อยู่นะครับตัวนี้จะมีซันรูฟนะ มีซันรูฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะปี แอล ซี ไอ แล้วนะครับไฟเลี้ยวจะมาอยู่ตรงนี้แทน คิ้วตัวนี้นะครับจะไม่มีไฟละ เมื่อก่อนก่อน แอล ซี ไอ ฟิวจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ดูนะทั้งคันนะครับ นี่ประตูนะครับมันเปิดได้กว้างขนาดนี้เลย นี่ นะครับประตูนะเช็คประตูทุกบานนะครับประตูดูดใช้งานได้ปกตินะ นี่นะครับ ประตูดูดนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ข้างในสีนี้นะสวยงามมาก นะครับ นี่ปกติเลยนะ เดี๋ยวมาดูประตูอีกอีกสองบ้านอีกสองด้านนะครับ ประตูนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยกันเลยใช้งานได้นะ นี่ก็กันเลยใช้งานได้นะครับ มาดูด้านหลังนะครับตัว แอล ซี ไอ เนี่ยดูง่ายๆอย่างนะโคมตรงนี้จะเป็นโคมดำนะครับเป็น แอล อี ดี ดำเลย สวยงามนะครับ กันชนตัวนี้ไม่มีกันชน M นะถ้าอยากได้ M ผมมีอีกคันนึงที่แต่งชุดกันชน M นะครับกันชนนี้จะเป็นกันชนเดิมๆนะ เนี่ยกันชนเดิมนะครับตัวนี้มีกล้องมองหลังจากโรงงานนะแล้วก็เวลาเปิดนะครับตอนนี้สตาร์ทรถอยู่นะ เนี่ยอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวนี้การซ่อมพวกนี้ไม่แพงแล้วเนาะ เสียก็จะมีอยู่แค่สามอย่างเนี่ยพวกกรนะครับสวิตช์แล้วก็โมดูลนะครับ นี่อันนี้ก็คือด้านในนะ สภาพรถนะครับสวยนะสวยเลย นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าอยู่นี่นะลองดูเดี๋ยวคุณดูตอนมันปิด soft close นะครับ ดูดเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูด้านในครับด้านในเป็นยังไงบ้าง มาดูภายในของตัว เอฟ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ แอล ดี กันนะครับกุญแจนะจริงๆมี keyless นะครับ จริงๆรุ่นนี้มา keyless ทั้งสี่บานเลยนะเนี่ยบานนี้ก็เป็น keyless นะครับ บานนี้ก็เป็น keyless นะเปิดมาได้เลยนะครับ ดูเบาะด้านในนะครับ คันนี้เบาะสวยนะเบาะเป็นตัวเต็มเหมือนเดิมครับพับหน้าได้เนี่ยพับหน้าอย่างนี้ได้เนี่ยคุณเห็นพับนะกดลงไปได้นะครับ เบาะเต็มเนี่ยอย่างที่บอกนะสามารถปรับได้หมดนะครับนี่อันนี้อ่ะคุณให้ดูอันนี้ข้างหน้านะครับ ปรับข้างหน้าออกมา ปรับขึ้นนะครับปรับลงนะปรับลงขึ้นตรงนี้นะ แล้วปรับตรงนี้นะครับคุณเห็นตรงนี้ไหมปรับลุมบ้าตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ ปรับขึ้นลงนะครับ ด้านหลังตรงกลางนะ อ่าขึ้นมาหมดเลยนะครับ นี่คือเบาะตัวเต็มนะอย่างที่บอกนะถ้ามีงบซื้อเต็มดูครับเต็มสุดสบายสุดเลยโอเคสตาร์ทรถนะครับปิดประตูก่อนนะ โอเค ร้อนมากเลยนะครับ นี่ตัวนี้เป็น Easy Entry นะ ตัวพวงมาลัยมันปรับขึ้นมาขึ้นลงตามไอ้นี่เราหมดเลยนะครับ ตัวนี้ตัว แอล ซี ไอ อย่างแรกนะเอาไว้ง่ายจะมีคิ้วโครเมียมอย่างนี้นะครับนะครับ แล้วก็มี Paddle Shift พร้อมนะนะครับ ให้ดูเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าคันนี้นะครับ คันนี้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะนะครับ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะพวงมาลัยนะครับ อันนี้ออโต้นะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน เท่านั้นนะครับ มาดูนะ ไฟเป็นไฟออโต้นะครับ ปรับออโต้ได้ เครื่องเสียงเป็น Harman Kardon นะ ซึ่งเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ ต้องบอกว่าโคตรดีเลยนะ คอนโซลสภาพดีมากนะครับ สภาพปกติเลยนะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระจกหมดเลยนะ อันนี้จะเป็นปรับม่านหลังนะครับ เบาะเป็นเมมสองระดับนะ ตัวพวงมาลัยนะครับ จริงๆพวงมาลัยเนี่ยมี Paddle Shift นะครับแปด speed ตัวนี้เป็น Adaptive Cruise Control นะครับ ตัวไฟเนี่ยจะเลือก A Auto หรือไม่ Auto ก็ได้ บี ซี ตัวนี้คือตรงกลางนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันจริงๆประมาณ สิบสาม สิบสาม บวกลบนะ ถ้าคุณขับซิ่งๆก็ สิบเอ็ด กว่านะครับ แต่ถามผมว่าขับไกลๆเนี่ยได้ได้เกิน สิบเอ็ด กว่าอยู่แล้วนะครับ ตัวจอนี้สามารถปรับโหมดเนี่ยได้ทั้งหมด ห้า ปรับ ห้า โหมดนะ แต่ผมที่ผมชอบคุณดูโหมดตรงกลางเป็นจอ แอล ซี ดี หมดเลยนะครับนะเนี่ยปรับทุกอย่างได้หมดนะ เดี๋ยวไปดูตอนขับอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยปรับขึ้นออโต้นะ ตัวนี้เป็น auto start stop นะครับ มาดูตัวจอกลางนะ ตัวจอกลางนะครับเป็น iDrive ตัวใหญ่ละนะครับ จริงๆตัวนี้มัลติมีเดียเล่นได้ครบหมดทุกอย่างเลย ซี ดี นะครับ Music Collection เป็น Hard Disk นะนะครับ ใส่เพลงเข้าไปเดี๋ยวมันจะ import เข้าไป External Device นะครับ เล่น Bluetooth นะ เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมด จริงๆ ตัวนี้ดูทีวีได้นะครับอ่าก็อันนี้จอหลังนะครับ เสียง ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยคุณดูเนี่ย จะมี Logic เจ็ด Surround นะเนี่ยตัวนี้เป็น Logic เจ็ด นะครับ ของ Harman Kardon เรียบร้อย อี คิว ได้นะครับเนี่ย อี คิว ทุกอย่างตรงนี้ได้หมดเลยนะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น iDrive นะครับ เครื่องเสียงเนาะนะครับซึ่งคิดอะไรไม่ออกกดเมนูไว้ก่อนนะฮะ ตัวนี้เป็น แอร์นะครับ ล็อกปลดล็อกเนาะ ตัวนี้แอร์แยกสอง four zone นะครับ หน้า สอง หลัง สอง แต่ที่สำคัญที่ผมบอกคือเนี่ยจุดตัวนี้นะครับจะมีเบาะเย็นนะครับเนี่ยเบาะเย็นเบาะอุ่นพร้อมตรงนี้ได้หมดเลยนะ จะมีในเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับอุปกรณ์เนี่ยคุณดูมัน soft close เนี่ยมันสวยงามมากนะนะครับ ช่องเก็บของนะ ทุกอย่างมาดีนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแปด speed นะครับ ตัวท็อปของตัวปีแล้วเนาะเนี่ยลงมานะครับ บวกลบสามารถกลับไปฝั่งนี้ได้นะครับ สามารถเนี่ยถ้าจะบวกนะครับเนี่ยเห็น เอ็ม สอง ใช่ไหมครับ เนี่ย เอ็ม สาม เอ็ม สี่ นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ กดลงจากตรงนี้ได้เลย จะจอดนะครับ กดตัว P นะครับ จะเข้าเกียร์ทุกครั้งเอานิ้วโป้งนะครับ กดตัวนี้ดันขึ้นลงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า Auto Hold นะครับ อันนี้ Park Sensor เปิดปิดได้นะ อันนี้เป็นโหมดการขับขี่นะครับ เลือกได้ ห้า โหมดนะ ผมให้ดูนะครับเนี่ยเพราะเป็น Comfort นะครับ Eco Pro ดูสีหน้าจอก็เปลี่ยนไปนะครับ Comfort Sport นะครับ Sport Plus นะ ซึ่งเราไม่แนะนำให้ใช้ Sport Plus นะครับ ให้ใช้เฉพาะในสนามเท่านั้นนะ คอนโซลกลางนะครับ เปิดตรงกลางตรงนี้ได้ เอาไว้เก็บของได้ ใส่ ยู เอส บี ตรงนี้นะ นะครับ อีกอย่างนึงที่ไม่พูดไม่ได้นะครับ ตัวนี้มีซันรูฟพร้อมเลยนะนะครับซันรูฟสามารถเปิดแบบนี้ได้นะครับ เปิดแบบกระดกก็ได้นะ แค่กดขึ้นนะครับ มันก็กระดกนะครับ กระดกลงนะครับ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะ มันก็จะกระดกลงปิดนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่เก็บของนะ นี่นะครับ ตรงนี้เป็น book service นะครับ คันนี้มีประวัติเข้าศูนย์ครบนะ คือคุณสามารถเอารถเข้าไปที่เช็คที่ศูนย์ได้เลยนะครับ คันนี้เนี่ยใครเห็นนามสกุลก็รู้นะครับ ว่ารถรถของใครนะครับ นามสกุลดังเลย เบาะเบาะเมมนะครับ สภาพเบาะคู่ สภาพดีเลยนะครับ มาดูเบาะหน้าหลังที่สบายที่สุดของคันนี้นะครับ ประตูเนี่ย คุณดูมันเปิดได้กว้างขนาดนี้เลยนะ นี่คือกันเลยดีนะครับ นั่งได้อะเรามานั่งข้างในกันนะ โอเค ประตูนะครับ ให้ดูแผงประตูก่อน ลายไม้อย่างดีนะครับ ไม่เหนียวเลย ตัวนี้นะ เบาะเมมนะ คนนี้คนอาจจะไม่รู้นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะนวดนะ หูฟังนะครับ นี่มีหูฟังพร้อมมาเลยนะ หูฟัง บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ หมุน volume ฝั่งนี้นี่เท่มากเลยนะ นี่หมุน volume ขึ้นลงนะครับ มีพร้อมกันคู่หนึ่งเลยนะ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ต้องบอกว่าของอุปกรณ์ยังมีครบอยู่นะครับ ปิดประตูเป็นประตูดูดนะครับ ที่นั่งด้านในนะครับ iDrive เดี๋ยวเปิด iDrive ให้ดูก่อน ตัวมัลติมีเดียเนี่ยเปิดทุกอย่างได้หมดนะครับ เล่นได้เหมือนเล่นได้เหมือนข้างหน้าเลยนะ ใช้ iDrive ตัวนี้นะ นี่ volume เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ จากจะเป็นตัวนี้ก็แค่กดฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เล่นได้เหมือนกัน เล่นได้หมดนะ ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์เบาะนะครับ ฝั่งนี้นะ จะสามารถปรับข้างหน้าได้ด้วยนะ ปรับฝั่งเราก็ได้นะครับ นี่คือเลื่อนหน้านะ เลื่อนลงนะครับ คอนะ อันนี้เลื่อน lumbar ตรงดันหลังนะครับ ตัวนี้ถ้าปรับตรงนี้เราก็สามารถปรับตัวข้างหน้าได้นะครับนี่ เดี๋ยวปรับให้ดู ปรับให้ดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับ ฝั่งนี้คุณดูนะ ถ้าเราปรับ เอนนอนนะครับ ผมว่าเชื่อว่าพี่ๆทุกท่านต้องมีรถในฝันตั้งแต่เด็กๆนะครับ รถที่ให้ความสะดวกสบายนะเนี่ยปรับขึ้นลงนะครับ เอาจริงนะสบายมากนะครับนั่งฝั่งนี้สามารถปรับข้างหน้าได้ไปอีกข้างหน้าได้อีกเยอะเลยนะครับอีกอย่างที่ไม่พูดไม่ได้คือแอร์หลังตัวนี้เป็นแอร์ four zone นะแอร์เนี่ยฝั่งนี้นะครับมีนี่มีที่เท้านะครับมีฝั่งนี้นะครับแอร์มีพร้อมเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟนะเปิดปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย ที่สำคัญมีแอร์เย็นเนี่ย เป่าแอร์เย็น มีเป่า ตูดนะครับแล้วก็มีความร้อน ตรงนี้เป็นที่ใส่ซีดีนะครับที่ชาร์จ มีครบหมดเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่แก้วนะครับ เอาจริงเป็นรถเบาะนั่งข้างหลังที่สบายมากๆนะอีกอย่างที่ไม่พูดไม่ได้นะครับคุณดู ม่าน หนีม่านข้างนะครับเราสามารถปรับได้ม่านถึงตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะ มีความ private นะครับจะปรับลงก็ปรับได้เลยนะ ม่านทุกม่านใช้งานได้ปกตินะครับ กระจกนะจริงๆกระจกเป็นกระจกสองชั้นนะครับ ข้างหลังเป็นชั้นเดียวข้างหน้าเป็นสองชั้นนะเก็บเสียงได้ดีมากๆเลยนะครับ บอกเลยนะออปชั่นความสบายแบบนี้นะครับมือหนึ่งเจ็ดล้านตอนนี้เหลือแค่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับ
ได้เห็นสเปครายละเอียดนะครับของตัว BMW Series เจ็ด เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี นะครับ f ศูนย์สอง ตัว แอล ซี ไอ ปี สองพันสิบสี่เนาะ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ขับดีมากครับ ผมผมแนะนำนะคุณ ถูกกว่านี้มีครับ แต่ถ้าคุณเลือกด้วยสภาพไมล์น้อยๆนะไมล์ต่ำแสนแบบนี้นะผมบอกเลยว่าขับดีมากรถที่มีประวัติซ่อมมาแล้วนะครับคุ้มสุดนะเราอย่างที่ผมบอกนะอยากได้ ซีรีส์เจ็ดแบบไหนทักเข้ามาเรามีครบนะครับคันนี้ก็รถเดิมๆนะครับไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้นใครสนใจคันนี้นะครับจะจะแลกจะเทิร์นจะขายหรืออยากฝากขายนะครับก็โทรมาที่ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสี่ห้า หกสองสองสอง ครับหรือนะครับอยากจะเทิร์นรถนะครับก็โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยหรืออยากจะซ่อมรถนะครับโดยเฉพาะซีรีส์เจ็ดนะเรามีอู่นะครับเป็นของ KNOW Name ของเราเองนะจริงๆเราซ่อมรถรุ่นนี้เยอะมากนะครับโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง บอกเลยนะครับอยากได้รถสวยสภาพดีนะบอกเลยว่าตอนนี้ราคา ใครซื้อรถตอนนี้นะ คุ้มสุดแล้วล่ะถามผมอะ ราคาโคตรตกเลย ใคร คือคุณรู้ไหมว่าธุรกิจรถตอนนี้มันแย่นะครับ สงสารเหมือนกันผมก็เป็นคนหนึ่งที่โดนโดนนะเอาพูดตรงๆนะครับคือราคารถตอนนี้นะ ตีลูกค้าไม่ได้ครับลูกค้าทำใจราคารถไม่ได้นะแต่ตอนนี้สิ่งที่ได้เปรียบที่สุดคือคนซื้อรถตอนนี้โคตรถูกเลยครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับสวัสดีครับ